สวัสดีค่ะพบกับช่องวันใหม่ลำเพลิน Official ค่ะ เป็นคลิปแรกของช่องเลยนะคะมื้อนี้วันใหม่กับสิพามาเบิงบรรยากาศการซ้อมนะคะ นั่งหายอากาศกับแจบค่ะมาเบิงกันเลยค่ะพ่อแม่ อันเขานัดเฮาเด้อสิมีเรื่องมาเว้าสู่ฟัง เขานัด
เที่ยงแล้วตอนนี้เที่ยงแล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เขานัดเฮาเด้อเขาบอกว่า
เที่ยงพอดีเนี่ยเป๊ะแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวเองต้องมาก่อนเวลา
พี่ทุกคนเลย
อะไร
ไปไปไม่มีอะไรไปไปไป
ก็วันใหม่ซ้อมมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ก็พอ
เดี๋ยวจะให้วันใหม่ซ้อมก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวให้หนุ่ยตาม
ปรับท่าน้องได้นะปรับได้หมดทุกอย่างเลย อันนี้รู้จักกันยัง อันนี้ชื่อหนุ่ยเลยชื่อหนุ่ย
เขาขยับรถหกล้อ
ชื่อหนุ่ยนี่ชื่อหนุ่ยนี่จะรับ
แม่
พร้อมไหมครับวันใหม่พร้อมไหมครับ
เอาหกล้อ
พร้อมแล้ว
เนาะเดี๋ยวสักนิดนึงก่อนก็ได้ยังไม่ต้องเต็มก่อนก็ได้ครับ
เอาตามเมื่อวานอ่ะเออเมื่อวานพี่ถามหน่อยทำไมไม่ออก ตอนซ้อมอ่ะ
เขาบอกว่าให้หนูออกตอนที่มันดนตรีมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเขาไม่ได้ให้หนูออก
อ๋อเอาตามนั้นแหละครูอะไร
เอาพี่น้องให้เบิ่งคร่าวๆได้อพี่น้องให้ดูแค่คร่าวๆเนาะสักหน่อยแล้วก็ไปพี่น้องเนาะ
จริงๆออกโซโล่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะ
แล้วปรับใหม่ก็ได้ได้หมดเลยนะฟังดูปรับได้เลย
ออกมาสะดวก
ซ้อมนะครับก่อนขึ้นเวทีคืนนี้นะครับ
คือเอาให้มั่นใจเลยนะไม่เอา
อยู่ตรง
เอาให้มั่นใจเลยแล้วก็ตอนลำเพลินด้วยอะลำเพลินแบบเอาให้สนุกอะเนาะเมื่อวานนี้มันเป็นครั้งแรกเข้าใจอยู่
เมื่อวานไม่จอย
อืม
จริง
เอาให้สนุกเลยนะนะ
หรือว่าไม่ต้องบอกเพราะว่าเขาก็สคริปต์มาแล้ว
ๆ
เดี๋ยวฟังเพลงวันใหม่พี่ขอดูอันแรกก่อนก็ได้ครับตอนที่อัน
เอาตั้งแต่แรกเลยอะที่เราซ้อมตั้งแต่แรกอะ
อันนี้เราพอตึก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 ก็ไปเข้า
เข้าหา
ใช่ไหมครับเรียนมาจากไหนครับ
เรียนมาจากผู้ที่ส่งค่ะเป็นโรงเรียนเก่าค่ะ
อ๋อเรียนคุณได้ส่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเด็กโปงลาง
ใช่
ร้องใช่ไหมเราร้องใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นนักร้องแต่ว่ามาลำได้
ตอนนี้ออกแล้วตอนนี้ออก สมมติหน้าเวที
ล็อกที่ฝั่ง
ใช่ของคนฝั่งอันนี้เราถึงออกมา อันนี้เข้าไปหากัน
พี่หนูไม่เคยรำ
ถ้าเกิดอันนั้นสักนิดนึงไหม ตื้อตื้อตื้อ
ปล่อยหลัง
เออ แล้วก็ พี่ส้มสวัสดีค่ะ
เอาดีใช่ไหม
เอาท่าเราไหมล่ะ
เอาท่าต่อ
ท่าของเราอ่ะ
แล้วก็ไล่กลับ
อืม อันนี้กับแก๊บไล่ก่อนตื้อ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 สองสองสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ครูส้มมากี่คน
ห้าหกเจ็ดแปดตอนตื้อตื้อ
เข้าตื้อ
แล้วค่อยไป ตื้อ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  ห้าหก ออกมาก่อน ตื้อมีไว้มาเจอกันตื้อมีเข้ามา ตื้อพอพีขึ้นไปตื้อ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 กลับ ตื้อตื้อตื้อ อะไรต่อ
บอกรถตู้เขาเรื่องระวังรถ เลย
อันนี้ ใช่ เอาวางมือผู้ชาย
ส่งไปยัง
ขา
ให้น้องถอยขา
วันแบบเป็นอย่างนี้เลยก็ได้ว่า หน้ามือ ก้าว ก้าวขวาใช่
มือขวาจี
หนุ่ยไม่ต้องย่อเยอะเพราะว่าวันใหม่สูง
พอพี่วันใหม่มันเหลือแบบคือมันก็สูง
วางเออมันสูง
มาด้วยกันเหรอครับ เด็ก13เท่ากันนะ <laughs> แต่มันตัวใหญ่ไอ้วันใหม่อะ
จริงนะ
นี่พี่น้องครับตอนนี้ให้เพิ่น
ไอโฟนมือถือ
ซ้อมกันกับพี่น้อง ให้เพิ่นซ้อมกับพี่น้อง นี่ถือว่าคลิปแรก เอาพี่น้องเป็นความลับเนาะทีนี้อย่าลืมเข้ากลุ่มพี่น้องเตรียมตัวเข้ากลุ่มสวัสดีพี่นิวครับ
สวัสดีครับ
ว่าไงคะ
มาดูน้อง
ตอนนี้อ่ะรีบเข้ากลุ่มครับ ตอนนี้ยังเป็นความลับความลับว่าเพชร
ความลับจะไม่ฝ่าว่า
เต็มปักตะไคร้ให้ไอ้นะ
ไม่รู้สึกว่าทวงจริง พี่วงมาจาก
ร่มเนี่ยร่มน้องมันไหนไง แค่นี้แหละแค่นั้นแหละ นี่พี่น้องเอาเป็นไงก็จะลืมขอบคุณพี่น้องเศร้าเศร้าเดี๋ยว บอดโจเดี๋ยวแม่สุภาพเพิ่นมาปักทูบให้
อ้าวเฮ็ดจังไหนไอ้
ดึงขึ้นปั๊บทำจับข้างบนไง
ไม่แคปอ่ะ
มันต้องแก๊ปสิ
ไม่แก๊ป
นี่ครับพี่น้องเอา ใช่ครับ ให้เบิ่งแค่คร่าวๆพี่น้อง
138 บาท
แม่นตอนนี้ดูแค่คร่าว
เบนเอารถจอดไปใส่ละ
ๆนี่พี่น้องเนาะ
138 บาท
ให้ดูแค่คร่าวๆดูแค่คร่าวๆครับพี่น้อง
สำหรับคนที่ไม่จองโต๊ะนะครับมี walk in หน้างานครับ120 บาทเข้ามาหน้างานได้เลยไม่ได้จองโต๊ะนะครับผมผู้ใดมาบ่ได้ครับขอกลุ่มปิดครับ138 บาทครับบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับทักเข้าไปเลยครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับผมโอเคมื้อแรกครับอย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อครับผมโทรสอบถามก่อนก็ได้ครับ 061 939 3915 นะครับหารายละเอียดยังไงโอเคครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับสำหรับที่นี้สวัสดีครับ ที่ผมพูดมันดังหัว
นี่พี่น้องสวยงามมากพี่น้องสุดยอด แค่คร่าวๆพี่น้อง <coughs> เมื่อทั้งสองเจอกันแล้วเอาจังใดก็จะลืมขอกลุ่มนะพี่น้องเด้อมื้อนี้มันแน่นอน วันนี้คุณครูถึงกับเอ่ยปากเลยพี่น้องพี่น้องคุณครูถึงกับออกปากเลยพี่น้องว่า คุณครูถึงกับเอ่ยปากชมว่าวันใหม่ หนูไปซ้อมมาแต่ไหนหนูเก่งมากแต่หนูฟ้อนสวยมากครับพี่น้อง อันนี้ครูผู้เพิ่นฝึกสอนจนออกปากเลยพี่น้อง สุดยอดจริงพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มพี่น้อง โอ้ยอมรับยอมรับ คุณครูยังถึงกับเอ่ยปากเลยครับพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทเพลงครับบ๊ายบายสวัสดีครับ